直到有一天我们都老了，
ภายในโรงงานครับภายในโรงงานที่ผมเฮ็ดกิมจิครับผมจะมีสองโรงครับผมพี่น้อง
希望我们还能相爱着。眼睛模糊了，头发也白了，
จะมีสองโรงครับ โรงหนึ่งอยู่ฝั่งผมครับนี่ครับฝั่งนี้ก็เฮ็ดกันเฮ็ดเฮ็ดสองทางครับผมพี่น้อง
满面皱纹也很快乐。
อันนี้ก็เป็น โรงหนึ่งครับผม
如果有一天
ผมสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับว่า
我们走不动了，我会爱你到最后一刻。汗衫依偎着，看夕阳日落，
เขามีหยังที่เขาใส่เฮ็ดกิมจิครับผม ครับอุปกรณ์แรกก็ มันจะเป็น เครื่องตักครับพี่น้อง
给你唱属于我们的歌，
นี่ครับเครื่องผ่าหัวผักกาด เครื่องผ่าหัวผักกาดครับนี่ครับ
我们的歌。
นี่ครับ เป็นหม่องปิดหม่องเปิดครับตรงนี้เขานี่ครับ หม่องเปิดต้องเปิดตัวนี้ก่อนครับแล้วก็เปิดกดปุ่มสีแดงของปุ่มครับมันดี สองปุ่มก็หมายความว่านี่ครับใบตัดอยู่ตรงนี้ครับมีเป็นเครื่องเครื่องผ่าหัวผักกาดครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งกับสายพานครับนี่ครับใส่สายพาน สายพานสองข้างนี้ไหลไปเอาหัวผักกาดใส่ก็ไหลไปตัวตัวใบมีดอยู่ข้างกลางครับเห็นไหม ก็จะตัดครับตัดแล้วก็ไหลไป นี่นะครับไหลไปลงไอ้นี่ครับไล่ครับนี่ครับแผ่นนี่ครับคือไล่ตัวนี้ครับ ไหลมาลงไล่ครับพี่น้อง ไหลมาลงนี่ครับ ไปไล่แต่ก็จะไหลไปคุณครับไหลไปหา แผนกตัดอีกรอบนึงครับผมแผนกกัน เอ้เพิ่นตัดเวลามันเอาขึ้นจากน้ำเกลือขึ้นนี่ครับม้วนนี่ครับนี่ครับม้วนนี่ เขาเพิ่นเอาไปตัดอีกรอบนึงครับผม นี่ไล่แล้วก็จะเป็น เครื่องล้างครับพี่น้องเออมีถังม้วนนี่ครับผมมึงถังกันครับนี่ครับ ถังที่เขาใส่แช่น้ำเกลือครับบนนี้ครับผมนี่ ผมจะให้พี่น้องเบิ้งครับผม นี่ครับ นี่เฮีย ทางม้วนนี่ม้วนนี่จะใส่แช่น้ำเกลือครับผม นี่ แช่ขึ้นหนึ่งครับผมนี่เอาผักกาดลงครับนี่ครับ เวลาเขาตัดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับ ตัดมาไหลมาตามไร่ก็จะเอามีคนยุ่งขางเอาลงน้ำถังครับผม เอาน้ำเกลือโรยคือผมที่คือที่ผมเคยลงให้พี่น้องเบิ่งกันล่ะนี่ครับ นี่นะครับไอ้ก็คือเขาแช่ไปขึ้นหนึ่งครับตัวนี้ครับนี่เอาพัดลงสิละแล้วน้ำเกลือโปะหน้าเอาน้ำใส่ให้มันท่วมนะครับเอาเอานี่ครับเอาไม้กระดานทับแล้วก็เอาปักนะครับนี่ครับ ขยะทับทึ่งนี่ครับก็คือแช่เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอาขึ้นไป ตัดครับผมก็คือตัดตรงนี้ครับตัดก็คือตัดนี่ครับนี่ นี่ครับตัดใบนอกมันออกนี่ครับเนี่ย ไม่เล่าขึ้นเขาจะตัดตรงนี้ครับ เนี่ย ตัดตรงนี้ออกตัดออกใบนอกออกข้างออกครับให้มันสะอาดแล้วก็เอาไปล้างครับไปผมไป ผมสิผ้าย่างไปบนเครื่องล้างครับผมกับส่วนที่เขาตัดเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> นี่นะพี่น้อง ที่มองนี่จะมีหกถังครับ หกถังก็จะผลิตผลิตได้ประมาณสามร้อยกล่องครับอยู่นี่ครับผมนี่ครับอยู่นี่ครับ แต่ว่าออเดอร์มันทางหกร้อยเพิ่นได้เฮ็ดสองทางครับพี่น้องครับทางหนึ่งอยู่ทางบุญครับเฮ็ดสองทาง นี่นะครับ เอาขึ้นจากถังเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับ พอเอาขึ้นจากถังเรียบร้อยแล้วมันจะไหลมาตามไร่กับไหลมากับมาลงนี่ครับนี่ครับนี่นี่เอามาลงนี่ครับ เพื่อใส่เพิ่นตัดครับผม พอตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ตัดเรียบร้อยก็สิปล่อยลงนี่ครับ เนี่ย นี่เป็นเครื่องล้างครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เป็นเครื่องล้างครับนี่ครับ นี่เป็นเครื่องล้างครับผม เบื้องทางนี้ดีกว่าทางนี้มันแคบครับพี่น้อง ทางนี้แคบครับเดี๋ยวยางออกมาทางดีครับผม <coughs> เกาหลีมายืนแนมผมไทย <laughs> อันนี้จะเป็นเครื่องล้างครับพี่น้องนี่ก็คือตัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เนี่ย นี่ครับเพิ่นตัดเรียบร้อยตัวนี้ ตัดตัดออกครับนี่ตัดใบที่มันใบนอกมันนี่ครับนี่ ส่วนนี้ยังไม่ตัดครับตัดแล้วก็จะมานี่ครับ มานี่ก็จะมาวางลงนี่ครับเอาถีบลงน้ำนี่ครับเห็นปะมันเสียครับ เวลาเปิดเครื่องมันจะไหลไปเองครับผมนี่เป็นเครื่องล้างครับผม ล้างล้างมานี่นี่ครับเครื่องล้างถีบลงเครื่องล้างมันจะไหลมาเลยครับพี่น้องไหลมานี่ ไหลมานี่ครับ นี่ ไหลมาขึ้นมานี่ครับพี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำฉีดอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นหัวฉีดครับตรงนี้ ฉีดล้างรอบนึง ล้างจากตรงนี้พอได้ครับต้องมาฉีดอีกหมองนี้อีกพี่น้อง มาฉีดล้างรอบนึง พอพอฉีดเราก็ไหลลงมาพี่น้องไหลลงมาไหลลงมานี่ครับ ไหลลงมาตรงนี้ ไหลลงมาตรงนี้เนาะ ไหลลงมาแล้วก็ล้างน้ำสะอาดที่พี่น้องครับนี่เป็นน้ำสะอาดอีกรอบนึงครับนี่ ตั้งสีใดตั้งสีใดแพ็คใส่กล่องครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ก็คือนี่มันจะได้มาตาม เครื่องล้างครับไปลงมานี่ แต่เพิ่นก็เสียมานี่ใส่นี่ครับ เอามาล้างน้ำสะอาดอีกรอบนึง ล้างใส่นี่แล้วก็เอามาให้ม้วนนึงแพ็คอยู่บนครับผมเป็นคนแพ็คอยู่นี่ครับนี่ก็คือส่วนที่เอามาเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ล้างเรียบร้อยแล้วครับนะครับนี่ครับ นี่ครับล้างเรียบร้อยพวกนี้ครับนี่ครับ นี่ครับล้างเรียบร้อยพร้อมสิแพ็คครับนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายครับแพ็ค แพ็คแล้วก็เอาใส่กล่องพี่น้อง นี่เป็นพระเอกครับผม
새끼야 빨리. 이제 여기 싹.
นี่ครับอันนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ แล้วก็พร้อมสิแพ็คกล่องครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแบบขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับผมแพ็คกล่องแล้วก็เอาขึ้นขาย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวผมไป เขาแก้มาแล้วครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงครับผม
여기 또 오십 개가 훔쳐가온가?
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ผมสวัสดีครับผม